บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง
ดาวของฉันเธอว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนๆมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลย
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเป็นจังหวะหมุนของหัวใจให้ใกล้กันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ดาวนับแสนที่มีบ่งแหวอยู่นับร้อยถึงดาวก็น้อยดาวเริ่มลอยค้นคว้า ดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่างในเส้นทางหมุนของตัวเอง สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากแค่ที่นี้เป็นเด็กรักเด็กและอยากหน้าตามาเด็กร้องพร้อมกัน มา เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเป็นจังหวะหมุนของหัวใจให้ใกล้กันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้ทั่วฟ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห น่ารักมาก สวัสดีทุกคนนะครับผม
โอ้โห สุดยอด
อยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ
อยู่ด้วยกันพร้อมๆน้องๆทุกคนเลยครับเชิญครับ
เจอกันไหมครบทุกคนเลย
นี่มา
อ้าว เดี๋ยวเราฝากติดตามผลงานของทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ถูกต้องใครมีอะไรให้ดูบ้างครับ
อะไรครับ
ใครมีอะไรให้เราดูบ้าง
มีละครเรื่องอะไรให้เราดูบ้างยาย่าค่ะ
มีค่ะ มีค่ะสำหรับปีนี้นะคะ จะมีคลื่นชีวิตค่ะ แล้วก็เล่รักสลับร่างค่ะ
ฝากติดตาม
น้องไอซ์คะ
ค่ะ
นะคะก็มีพิรุณความรัก มีพี่รุ่นพร่ำรักค่ะกับพี่บอมแล้วก็ดั่งพรหมลิขิตรักค่ะปีนี้
นี่สองเรื่องนะคะ
บอมครับ
ครับผมก็อย่างที่ไอซ์บอกนะครับผมพี่รุนพร่ำรักดั่งพรหมลิขิตรักแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคู่กับพรีมชื่อเรื่องว่า
เดือนประดับดาวค่ะเล่นเป็นแฝดค่ะ
ติดตามด้วยนะคะ
เรื่องนี้พรีมเล่นเป็นแฝด
ใช่
ไหมลูกอ๋อนี่พี่เกตครับ
ครับก็ตอนนี้กำลังถ่ายนางอายอยู่ครับแล้วก็คนละขอบฟ้าครับปีนี้ได้ดูแน่นอนครับ
นี่ส่วนคนนี้ไม่ให้ฝาก
ฮะ
รู้คำขวัญวันเด็กป่ะ
รู้ครับ
เอามาห้ามหันหลังห้ามหันหลังมา
เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติมั่นคงครับ
โอ้ตายกี่ปีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวปีไหนของคุณ
เอ้าก็พี่ถามว่าเด็กไม่เหรอ
ใช่เด็ก
ผมโตแล้วไงผมเอาความขวัญสมัยเด็กผม
ฝากผลงานดีกว่าฝากผลงาน
งั้นผมขอโทษที่ผมถามก็ไม่น่าโง่เลย
ฝากผลงานดีกว่า
เพชรครับ มี
นี่ต้องฟังของจริงครับ
ครับ
วันเด็กปีนี้
มี
ว่าอะไรนะ
ขอโทษฝากผลงานแล้วกันพ่อ
โอเคครับเด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคตครับ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะน้องยาย่าน้องไอซ์น้องบอมน้องพรีมน้องเกรซน้องอาร์ตน้องเพชรค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมนี่
และอย่าลืมนะคะตอนบ่าย3 โมงนะคะช่อง 3 ช่อง 13 Family นะคะจะมีการถ่ายทอดสดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะบ่าย3 โมงเจอกันวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนของเราค่ะนมไวตามิลคนอครับโจ๊ก
น้ำอัดลมบิ๊กนะครับบาร์บีคิวพลาซ่าขนมข้าวเกรียบกุ้งคาวี่และสิงห์คอร์ปอเรชั่นสนับสนุนน้ำดื่มครับผม
เย้วันนี้นะคะงานยังคงมีอยู่เชิญพี่ๆจับไม้จับมือกันหน่อยค่ะพี่ๆค่ะ
ด้านหน้าเลย เอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราต้องขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับด้วยความสุขนะครับในบรรยากาศงานวันปีใหม่ไม่ใช่วันเด็กครับ 2559 แต่ความสนุกสนานของเราในวันนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
ยังอยู่ตลอดไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ